คุณกำลังมองหายางดอกมัด Terrain ที่ใส่แล้วทำให้รถของคุณหล่อขึ้นอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ ผมโอ๊คจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ วันนี้พามาดูนี่ยาง maxxis รุ่น MT 764 นะครับนี่ อันนี้พอดีลูกค้าอยากให้เอาตัวหนังสือขาวไว้ในนะครับ ตัวนี้ปกติจะได้เป็นตัวหนังสือขาวเนาะ ลองดูตัวแก้มยางตัวดอกยางเขานะครับ อันนี้เป็นดอกยางดอกมัดที่ผมว่าสวยนะลายนี้ ติดกับตัว Mitsubishi Pajero นะครับผมเดี๋ยวให้กล้องเขานำดูเลยเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองดูครับว่าใส่ประกอบคู่กับรถแล้วหล่อไหม นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูมุมเฉียงหน้านิดนึง โอเค ครับสำหรับท่านที่สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 0617938866 ครับหรือที่ LINE @MTC Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับ อยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรก เราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรออยู่ที่ร้านนะครับ ที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆ Global House ครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ